ก้องห้วยไร่ยิ้มรับปีใหม่เผยโฉมน้องกะเพราลูกสาวคนล่าสุด ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงด้วยค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มก้องห้วยไร่ เมื่อล่าสุดเช้าวันที่หนึ่งมกราคมเจ้าตัวได้เผยข่าวดีภรรยาสาวถาคณิษฐาได้ให้กำเนิดลูกสาวคนที่สองแล้วเรียบร้อยทำเอาคุณพ่อแฮปปี้สุดๆโดยหนุ่มก้องได้เผยภาพลูกสาวคนที่สองน้องกะเพราพร้อมระบุข้อความว่ายินดีต้อนรับเด็กหญิงฐานิตายอดจำปากะเพราสู่โลกที่สวยงามแห่งนี้พ่อได้พยายามจัดสรรโลกใบนี้ไว้รอหนูแล้วนะแต่ไม่รู้จะเพียงพอกับหนูหรือเปล่าที่เหลือก็อยู่ที่หนูจะไขว่คว้าและเติบโตด้วยตัวของหนูเองนะลูกแต่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดดเดี่ยวเพราะพ่อกับแม่ฝากเนื้อฝากเลือดไว้ที่ตัวเจ้าแล้ว เก้านาฬิกาสิบสี่นาทีวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่